กินน้ำอิ่มน้ำไปแล้ว นี่ย่างมาแล้วไว้ไว้ไว้ มาแม่มาเร็ว มาพี่ลูกมาพี่มาพี่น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 ี่ เขาได้บ่บาดนี้ ถูกงามๆเนาะถูก ปานเบิ่งนี่แม่ กราบสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาพ้อกันมื้อนี้ก็แวะมาหา สีไส้อีกก่อน ว่าเตอ คือเสียงกันคักแท้นี่ ว่าเตอโอ้ยยังมื้อนี้ยังบ่ได้มีไผเข้ามาตินี่ โอ้เราล็อกกระเจไว้คักแท้นี่ โอ้เตอ ไปเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย เสียงหยังเด้สนั่นหวั่นไหวแท้อันนี้ เฮ็ดหยังคือเสียงตำปกแป๊กปกแป๊กแท้ ฮะ เฮ็ดหยัง เสียงตำหยังเนาะ โอ้สองแม่ลูกนี่ ใส่ เฮ็ดหยังน่ะ ป้ามันหยังตำหยังอันนี้
ตำบักถั่ว
อ้าวโอ้เบิ่งแน่สิได้กินหาบแล้วอันนี้ บ่สีใช้ โอ้สิกินข้าว
ไปเขา
<laughs> โอ้ยเนาะ
ไปยัง
คือมัวแท้
ไปเอามา
อยู่นอกมันนั่นไหน ตับหมกทั่ว
มีจอกอีกอยู่
เอากินอยู่ในนี่แล้วมันเดดได้อยู่นอก
ใครเนี่ยล่ะเอา ไปกินกินอยู่แล้ว
ออกมาออกมาผู้กินแรงหรือกินง่ายนี่
เตียง
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่วะนี่
อยู่นี่วะ
อยู่นี่แล้วมันแจ้งเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อ
กินแล้วแล้วป้าเตอ เอาสบายดีนะ
โอ้ยสบายดีคุยจ้ากัน
สบายดี
โอ้โอ้
ทูจ้า
ถูงาม
กินข้าวง่ายบ่
เลย
ป้าฉี่ฉันนี่ข่อยว่าชงขี้แอมแท้
บ่เผ็ด
<laughs> บ่เฮ็ด
เลย
กินข้าว จะกินเป็นข้าวแลงจะกินเป็นข้าวง่าย
อะ
เอากินได้ปะ
ได้
ไปถอยยับไปอีกนะไปคือฉี่แดดแท้
ใส่มะพริกหน่อยนึง
เห็นลูกกินน้ำบ่ได้
เลย
โอ
กินข้าวนำกัน
้ เอากินรสก็กินแล้วก็มา กินแล้วก็มา ระวังเด้อระวังเกิบลอยเด้อ เอ้ยโอ้ทานละใหญ่พุ่นละ
เลย ง่ายละ
หิบกินหิบกิน
อย่าน้อยเด้อ อย่าน้อย
จะโดยเด้อ ไม่เอ้ย ไม่จะโดยเด้อ โอ้สีชัย
ไอ้แชมนั่นไง
สี โอ้สีชัยก็ กิน คือกินค่ำแต่กินข้าวง่ายค่ะ
มาแตะเลน
มาแตะดิดใช้แม่ตู้อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
อยู่
เออ
อาเซีย
แซ่บอยู่เป็นแล้วบ่สมพักขั้นว่านนี่บ่ ข่อยยังอันนั่นอยู่
บ่เป็นปานใด
ลืมขั้น
แม่น
บ่เป็นแน่เนาะ อืม อืม กินบ่
เอ้า แนวจะมักนะ
เออเพิ่นมากินตำบักทั่ว
มัก
อืม แซ่บบ่สีชัย
กินข้าวเด้อ
<laughs>
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง
ข้าวเที่ยงไปเล่นเฮือนแม่ตู้บ่
โดย
อืม ยังเกิดเด็กน้อยให้ยันยั่วนี่ อืม เออเรามากินอันนี้เนาะ
เอ้า
อืม เรากินข้าว โอ้มาพอดีพ่อเลยแล้วบ่มีไผมาเล่นนำบ่มื้อนี้
บ่
เล่นซ้อนไปเล่นเฮือนแม่ตู้พ่อตู้แม่ตู้อยู่บ่เลย
นี่มาเล่นเฮือนมาโตนี่ ตู้โป่งคำ
อืม แม่ตู้สีชัยอยู่ติ
มันไปขุดกระปูมาแล้ว
โอ้พูดกับปู
อืม
อืม มาแล้วจ้ะ สองแม่ลูกกินหยังก็อิ่มแต่เว้ย
โดย
สิได้หาลูกชายก็สำบายจ้ะ ใครยังกินข้าวง่ายอยู่เนาะ ตำบักทั่วก็ยังกินลูกข่อยแล้วบ่กินตำบักทั่วก็ได้
กิน
บ่กินเด้
ตำถั่วแจ่วมะเขือ
อืม อืม
ตำแจ่ว
ยามาเพ็ดติ อืม สิใช้ก็คือบ่ได้ไปดิดน้ำหมู่ว่ามื้อนี้คือแนมอยู่
อยากไป
เออกินข้าวก่อนดิ
กินข้าวกัน กินเองไว้จังไปไหน กินไว้
พอแต่ว่าเชียงตำปกปกเขาว่าตำหยังตำขะเบือบ่วะ อืมเชียงตำขะเบือบ่ปกปกอยู่ อืม มันยังสิพากันไปไสเด้ หึ ยังสิพากันไปไสอะน่ะ ไปสอนปลา อืม สิพากันไปสอนปลาเราอะ ไปกับมาไว้นะ ไปกับมาไว้นะ เออ กินสิใช้นั่งอยู่ลูกกินแซ่บๆอ่ะมากินข้าวแล้วบ่ใหม่นี่ อืม
อ้าไม่จำให้แล้ว
กินทันเบิด เออหันเราอยากตัวนี้เออลูกอยากป้อนนู้นนะหั่นน่ะ
อืม
หายากเด้อีกหน่อยกินไปนี่ เนาะชีชัยนะ หายากเด้นี่ค่ะ อืม
ตำบ่เผ็ดเพิ่นมัก
เออเฮาลูกเฮากินได้เฮาก็บ่ตำเผ็ด ไปแล้ว ไว้ไปแล้วผมไปสอดปลากับแม่ตู้นะ มีแต่ปีใหม่แล้วเอิ้นปีใหม่มาเล่นพี่สีชัย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่บุมันนี่
กินแล้ว
กินแล้วดิ มื้ออื่นเพิ่นได้สิเบิดในช่องแม่ลูกแล้วนี่
เกือบแม่นละ
เก็บแม่ละให้กินอย่าได้ใหญ่ไว้
ใส่หมดละ
แซ่บบ่ แซ่บ
อืม
น่ะ น่ะ ได้ขายอยู่บ่เครื่องนั่น
บ่
บ่เคยได้
สองมื้อแล้วบ่ได้ขาย
สองมื้อบ่ได้ขายบ่ได้ขายพอดีนี่
บ่
เฮ็ดเจ้าของไปลิ้นเนาะเป็นแม่ค้าเอาไปลิ้น
ไปเล่น
อาสิใช่อะบ่เอาลาย เอาไว้ต้มอะ
ทุจ้าทุจ้า
เอาทู นี่ไว้แหใหม่นี่ เห็นบ่ใหม่ฮะตัวไหน ไว้แหใหม่ บ่เค็มบ่แตว เออเอิ้นใหม่ไป ไม่ว่ามากินสีชัยน่ะใช้ปลูกแล้วบ่เบี้ยงพริกเพิ่น ที่ก็ปลูกใกล้กันแท้แตว ใส่แล้วบ่ปุ๋ยลองแล้ว เจ้าบ่ได้อันเจ้าปลูกพริกเจ้าบ่ได้ห้องพื้นบ่ เจ้าคือบ่ห้อง มันติด
ใช้ติดก่อน
มันติดแล้วมันสิเขียวขึ้นเลยแล้วเด้ ป้าข่อยปลูกอยู่เฮือนแล้วมีแต่ห้องพื้น ห้องพื้นแล้วแบบว่ามันติดแล้วมันสิเตะขึ้นไปเลยงามไปเลย ปลูกไว้แล้วติ เอากินดิบไว้ลูกต้มนะ
น่ะ
ต้มกิน
กินบ่แม่นต้มฮะ
ต้มกิน
มันดิบนี่
มันแข็งอยู่ต้มก่อน
กินบ่แม่นต้มฮะ
ยังกินป้อนข้าวก่อนอย่าพาต้มมันนั่นน่ะ
กินกัน อันรสไผเนี่ยเอา
ข้าวต้ม รถไฟมา หืม
อ้ามค่ะ
กิน กิน ส่งบอกไปนะ
เราเฮ็ดห้องน้ำ
ฮะ
เฮ็ดห้องน้ำ
เออ หมกแตงข่อยเอามาว่านนี่จ้ะ
ให้พ่อหน่วยหนึงเตือน
เออเอาให้พ่อผู้
พอบ่มีแนวกินเพราะว่าแตงหน่วยหนึง
ว่านี่ให้ละสามบ่คือสี่ว่ะ พออยู่พุ่นนะวะ
เพิ่นว่าบ่มีแนวกิน
เราหลายคนเด้
สามคน
เทื่อมีตู้อยู่ใกล้แล้วก็ให้มีตู้อยู่ใกล้อีก เทื่อเพิ่นมีแบบกินน้ำเพิ่นโตมีแบบกินน้ำโตเราคือเราเว้ากันแหละ
เมื่อวานนี้เอามะถั่วไปตำ
เออเอามาช่วยมันใช้
กินกันหลายคน
เออ
มะถั่วอันนี้นี่ละ
เออถ้าเบิ่งนี่ เออ เอาบ่ใส่หมกพริกให้เรากินได้เนาะ
หน่วยหนึง
กินน้ำอิ่มน้ำไปแล้ว นี่ย่างมาแล้วไว้ไว้ไว้ มามามาเร็ว ทุกันลูกทุกันทุกัน ไปทางใดบาทนี่ไปทางใดบาทนี่ใช้ประตูนี่มาลูกมา พี่ย่างอะพี่เอาได้บ่บาทนี่ มาย่ามา กวานเบิ่งในท้องใสลูกแก้ว มาพี่ลูกมาพี่มาพี่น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 ี่ เขาได้บ่บาทนี่ ทุงามๆลูกทุ ปานเบิ่งในแมวน้อยก็บ่ปานท้องใจเอ้ย เอาเอาเด้อเด้อหนึ่งสองสามกึ๊บ เมื่อต้มเด้อทุกันทุกัน ทุกัน อย่าพาไปอย่าพาไป ยิ้มดูยิ้มกันยิ้มกัน เอิ้นพ่อดูเอิ้นพ่อกัน พ่อเอิ้นดู โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องแต่กระบะกระเบาะ นี่เอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ แซ่บน้องแมวน้อยเมื่อต้มเด้อเด้อ ไป ไปบัดนี้เมื่อเด้อไปเมื่อเด้อ มึงเนี่ยเพิ่นกินเองเพิ่นว่ายกโป้ดูคันแซ่บนะ
เพิ่นยกบ่
<laughs> ยกโป้ดิ โอ้หันหันแล้วเรากินข้าวหลายนะ แต่ปลูก
หมดผักแม่แต่ละมื้อ
มันเด็ดบ่
เพิ่นเหยียบ
โอ้เด็กน้อย
ติแล้วบ่
ลูกข่อยตะกี้ซ้ำนี่แหละข่อยปลูกหมักหมู ตอนข่อยตอนยังน้อย ไปเห็นหมักหมูน้อยว่าไปปิดกองไว้อยู่ซุเห็นนั่นหมักหมูว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs>
มาได้แม่อิ่มแล้ว
คือยังคือเก่ากินได้หลายดีกว่านี่กินสองสามคำ
บ่ยาก มาไปเฮือนเฒ่ากินอีก
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะแต่ข่อยตำหมักแตงเช้านี้ข่อยก็ยังใส่ตู้เย็นเมียนกินบ่เบิด
มากินลูก มากินมากินจะได้ไปเฮือนเฒ่า
ทันได้อิ่ม เอาเข้าไปเมียนคันอิ่มก็ได้
ไปกัน
นี่เด้พี่น้องหมักถั่วเรากำลังลามเครือขึ้นนี่ เจ้านั่นก็เป็นดอกได้นี่ คือสิ ฮดอยู่บ่เช้าคือสิแห้งๆ คือแห้งแท้เขาเบิ่งนี่ ฮะเว้ยมาเล่นน้ำน้องแตวเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย ป้าเบิ่งนี่นายพวกหอมที่สบุนซื้อมาให้เราฮะ ขึ้นงามๆเบิ่งนี่เราปลูก ทางนั้นน่ะพอใส่แจ่วแล้วทางนั้นแตว โอ้ผักหยังเราก็มีวัดผักหนอกผักแหนกพี่น้องเอ้ย จะได้ก็มากินน้ำเราได้นี่ ผู้ใดขี้ข้านนี่ เราดูอีหยังก็มีเบิด โอ้เราสิหดผักเรายับไม่สิใช้ โอ้โอ้ เราหดผักเราแล้วคำเนี่ยเนาะ เช้านี้บ่ได้หดบ่
บ่ได้หด
โอ้ อันนี้ต้นมะพริกแล้วก็กำลังแตกใบ เด้อผู้ใดดุก็ได้กินผู้ใดขี้คร้านก็บ่ได้กิน เบิ่งแน่ บ่ได้กินหลายก็ได้กินน้อยอันนี้ปลูกใส่ขี้ดินนะ นะ ว่ามะเขือก็กำลังแตกยิบปุ๋ยใช่นี่เด้อเงาเพชรเจ้านี่ แต่ว่ามันเป็นคูนขี้ดินน้ำบ่อยู่แล้วบัดนี้มีแต่ แปลงให้มันเป็นผงแล้วบัดนี้ บ่คือยามฝนมาเฮ็ดให้เป็นคูน <laughs> ที่แหละคนดุหน่อย แบบอันสาว น้อยอันขาพิการก็โอ้ย ปลูกผักปลูกมีแล้วนะ
ลายบ่
โอ้ยเราปลูกทุกปีแล้วว่ะ ลังบงผักสลัดหั่น อ้าวบ่ดึงมาซะก่อนให้จังพื้น
เอามันเป็นแนวใด
มันเป็นอะไรมันลงแล้วนะ <laughs>
โอ้ยลงกำละ
มันลงก้ำนะวันนี้ มันขอดแล้วโห เฮ็ดบาดนี้ มันเป็นได้บาดนี้
เป็นแนวใดบัดนี้
จักว่าดึงอันส้นมันลอดพื้นมาจัก คือเสียงสีใส
ใส่ไปหุ่นละ
สีใสว่าให้นะ
สิใส่
อ้าว นี่สบาย สิดึงให้อ่ะ ผ่าสายมันพับ ช่วงมันขึ้นตะบิดนะงามใช่มันเลยกั้นเลยเนาะ
โดยหนาว
มันกั้น
หนาวแล้วก็ขึ้น
ผักหอมแล้วสำเราสิกินบัดนี้บ่ อีหยังก็อยากปลูก อีหยังก็อยากปลูก
บอกว่าละ
อันนี้ผักหอมแล้วทางนี้พ่อใจเจียวได้ทางนี้เป็นใบมุนเลยเนาะ
โดย
นี่ดิ
งามแล้ว
งามเลย ทางนั้นกำลังขึ้น
หมด มาละ
มาแล้วลำเมื่อกี้นี่
เอาเสียว
เสียงตัวเอกตัวอ้อย หลานอยากมาลิ้นบ่ให้มันมาคือบ่พาน้องมา หมู่มาเนาะก็อยากมาแล้วพี่น่ะ
ปกติเลยเด็กน้อย
หมู่มาก็อยากมานำเลย หลานมาเพิ่นบ่ให้มาแม่ตู้ก็ได้คาถา ให้เมื่อเลย ไม่อยากมาเล่นนำ
บ่แห้งนะ
เอาอดเอาใกล้สิเบิดใกล้สิชุดเลย มันเป็นอีหยังเนาะ หน้าบ่ลาย
ลายก็น้ำนี่แหละบ่แห้ง โอ้ย คันเจาะเขาสิเจาะให้40ก็บ่36
เขาเบิดทอนเล็กเขาบ่จัก เขาเบิดทอนบ่ไม่ให้อยากมาน้ำสีชัยนะคือบ่สีชัย ไม่ให้อยากมาน้ำเจ้าโอ้เสียงกะกะอยู่ แม่ตู้บ่ให้มาให้แหละ เอาหดปะไข่แน่นะ หดมื้อเช้าแล้วล้างน้ำหมอกมันจะงาม
มื้อเช้าบ่ได้หดหนาว
<laughs>
ตื่นมานึ่งข้าวป้าไว้สิใส่ไปล่ะ
ไปลิ้น
เลย
โอ้คือตื่นเช้าแท้ บอกอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดบอกคือตื่นเช้าแท้สิใช่นะ
4 โมง
อ้าตุ แม่ตื่นน่ะตื่นนำนะอันนี้
บ่ลูกตื่นก่อน
ลูกตื่นก่อน
แม่บ่ตื่นแล้วแม่หนาว ตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกบ่ได้
หวานให้อีกมาเล่น ไปเอาไม้มาเล่นน้ำไปลูกไป
มายับออก ยับออกแม่สิดึงสายไว้
ไม่อยากมาน้ำสีชัยไม่ให้เลย
ยับไป ยับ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 
นะเบิ่งเนี่ยหมดนะเห็นบ่ยับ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 เอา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 
ยับ
ยับเด้อยับเด้อสายถึงบ่ ยับบาทนี่ เราคดพักอ้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แวะมาเล่นน้ำทั้งน้องแตวเพิ่น พุ่นแหละหดผักหดมีอยู่แต่เว้นค่อยค่ำลงแรงแล้วก็หดผักแล้ว ปลูกผักแนวใดมันสิได้กินได้หย่ำแล้วว่ะ แต่คือมืดตื้อๆแต่พี่น้องบัดนี้ ทางเฮาก็มาแต่ทางเฮือนสาวน้อยพุ่นแหละก็เลยมาแวะเล่นน้ำทั้ง สาวแตวแล้วพี่น้องเอ้ย จังหน่อยก็ออกเมื่อดอกเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาพี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยป้าเตอเดียวขึ้นไปไปเฮ็ดอีเกิ้งพี่น้องอยู่เทิงพู้น เห็นอีเกิ้งเนาะมื้อนี้8ค่ำเอ้ย9ค่ำบ่มื้อนี้9ค่ำ10ค่ำ มื้อนี้10ค่ำ อีเกิ้งปูโลขึ้นมาเลย <laughs> อ้าวบาดนี้เซ็ตบาดนี้ เซ็ตบาดนี้ ไม่กันสั้นแล้วเฮ้ยป้าเตะอันเด
เด็กน้อยเหยียบ
เด็กน้อยเหยียบที่ได้นานพักอยู่เฮือน กลับก่อนบัดนี้แตวเอ้ยยันบ่ทันตลาดนัดว่าสิไปหาแม่ตู้บ่ได้ไปซับ
เลย
เมื่อค่ำเท่าไดมื้อแล้วมันบ่ทันแนวกินตลาดแลง
เลย
มื้อหน้าพุ่นแหละสิแวะมาเล่นน้ำใหม่เด้อมื้อนี้เมื่อก่อนเด้อ
เลยเลยอยู่ดีไม่แห้งขอบใจหลายเด้อ
โดย โดยขอบใจคือกัน แวะมาเล่นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิเข้าไปเล่นน้ำมัน พ่อสาวแตว บ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้ไว้มื้อหน้าก่อน คันสิเข้าไปก็ได้อยู่แต่ว่าย่านบ่ทันตลาดเนาะมื้อนี้ก็เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าพุ่นแหละสิมาใหม่ มื้อนี้ไปก่อนสำบายดี